อธิษฐานจิตไว้ข้างบน สีแดงสีแห่งความสำเร็จสีแห่งโชคลาภนะลูกนะ เอาชื่อครอบครัวของเราไปอธิษฐานจิตไว้ข้างบนกับพุทธเจ้า ก่อนขึ้นเราก็จะมี
ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือพร้อมแล้ว พร้อมที่จะขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวเราขอถวายสังฆทานก่อนเพราะว่าพระอาจารย์ไปเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอที่ถวายสังฆทานนะคะ
นี่ครับเพื่อนๆมังกร
เราจะเดินในตัวมังกรขึ้นไปนะคะ
ไว้พระประจำวันเกิดนะ
เราหันไปดู
ใหญ่มาก เดี๋ยวครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับทุกคน มาแล้วนะครับ เร็ว มาแล้ว
ขอพรแล้วก็มัดเชือกแดง เขาเรียกว่าอะไรผ้าแดงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ของทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ ขอให้ครอบครัวเรามีความสุข มีประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ
สาธุครับผม
I feel nauseous, believe me.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสามพรานเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีมังกรตัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาทำบุญกันที่วัดสามพรานนะคะ ไปเลยค่ะ
Life that has meaning are the things you gotta work.
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพ่อแม่ตะเคียนนะคะ เป็นแบบว่าไม้ตะเคียนต้นใหญ่มาก เป็นสะพานตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปดูกันนะคะ
ยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ก่อนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่มันคือทางออกหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เราเดินเราเดินทางออกแล้วนะเนี่ย เดินสวนมา เห็นป้ายเขียนอยู่
ถวายสังฆทานตรงไหนคะ
ขนาดเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถามแม่ชีนะแม่ชีเดี๋ยวเขาก็บอกให้ครับบางทีขั้นตามทีเขาก็เข้าไปอยู่ในกุฏิ ธรรมดามันขวามือเนี่ยแหละครับ
ข้างล่างนะคะ ก็จะมีผ้าแดงนะคะ ให้ทุกคนเขียนชื่อ แล้วก็จะเอาพวงมาลัยกับดอกไม้ขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะ อ่า
เอานี่
นี่ค่ะ
ดอกไม้นี่ไหว้พระประจำวันเกิดกับธูปเทียนนะก่อนขึ้นนะลูกนะดอกไม้ธูปเทียนสดนะไปไหว้พระประจำวันเกิดนะก่อนขึ้นรอบตึกมังกรข้างล่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็นำพวงมาลัยกับผ้าแดงไปชั้นที่สิบเจ็ด นะอธิษฐานจิตข้างบน
ค่ะ
เวลาขึ้นให้ภาวนาพุทโธพุทโธให้นึกถึงคนในครอบครัวของคนที่เรารักปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ครับ
ได้บุญจากเราลูกนะคนที่ไม่ได้มาหน้าที่การงานให้ได้บุญจากเรานะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
จ้ะสาธุจ้ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเดินในตัวมังกรขึ้นไปนะคะ
ไหว้พระประจำวันเกิดนะลูกนะ
เราหันไปดู
สวัสดีเจ้าลูกสาวลูกชาย ขึ้นมังกรเชิญเขียนชื่อลงผ้าแดงได้นะคะ เอาชื่อครอบครัวของเราไปอธิษฐานจิตไว้ข้างบน สีแดงสีแห่งความสำเร็จสีแห่งโชคลาภนะลูกนะ เอาชื่อครอบครัวของเราไปอธิษฐานจิตไว้ข้างบนกับพุทธเจ้า ก่อนขึ้นเราก็จะมี
ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือพร้อมแล้วพร้อมที่จะขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวเราขอถวายสังฆทานก่อนเพราะว่าพระอาจารย์ไปเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอที่ถวายสังฆทานนะคะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่ครูหมอตายายญาติพี่น้องมิตรสหายทั้งหลายครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเจ้าแม่นางรถ เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองลูกทั้งสองคนอยู่ขอให้ได้รับบุญกุศลนี้ทั่วกันด้วยเทอญสาธุ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราอยู่กันที่ตึกที่มีมังกรล้อมรอบตึกเนาะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในกันเพราะเราเพิ่งมาครั้งแรกเราไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะเป็นยังไงเราจะไปดูกันว่าเดินในท้องมังกรจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆมังกร ใหญ่มาก
เพื่อนๆคะก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะก็จะมีจุดไหว้พระประจำวันเกิดของแต่ละคนเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่วันเสาร์นะคะก้อยเองเกิดวันเสาร์นะคะเดี๋ยวเราจะไหว้พระวันเสาร์กันเลยค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปไหว้พระวันอาทิตย์ของเสี่ยเป้กันค่ะ
ไอ้ยะสาธุ ไหว้พระประจำวันเกิดกันครับทุกคน
ดอกไม้ดอกไม้ ไม่เป็นไรเสียบไว้ได้
เดี๋ยวไม่ถึง
ค่ะ วัดอุณหภูมิลูกก็ขึ้นเดินขึ้นกระไดนะลูกนะ ภาวนาพุทโธพุทโธไป
ค่ะ
เดินเรื่อยๆจะไม่เหนื่อย
ครับขอบคุณครับ
นะ
ก่อนที่จะขึ้นก็ต้องมีวัดอุณหภูมิ ด้านหน้าแล้วก็เดินขึ้นไป สิ่งที่เราจะเดินขึ้นไปเราต้อง หายกำหนดหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินขึ้นไปแล้วนะคะ ประมาณสิบห้าชั้นก็คือความยาวประมาณสามร้อยเมตรค่ะ ที่แม่ชีบอกมา แล้วเขาบอกว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราก็ต้องพุทโธ พุทโธทำสมาธิไปด้วยนะคะ
ก็ขอให้เพื่อนๆทำสมาธิไปพร้อมเราเลยครับคนที่ดูคลิปของเราอยู่
ว้าว
ว้าว
ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เดินยากมากก็คือเป็นทางลาดเดินเฉยๆนะคะ ขึ้นชันลงไปแล้วเวลากลับก็ลงสบายหน่อย
เวลากลับเราเรากลิ้งมาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแอบถ่ายเอ็ดก้อยจากด้านบนนะครับ ลองดู การเดินของเอ็ดก้อยนะครับว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ว่าจะมีพลังหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ หายครับทุกคนมามาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับทุกคน มาแล้วนะครับ เร็ว มาแล้ว
เดี๋ยว
คุยแล้วเพื่อนๆไหม ไม่ถึงชั้นสามเลยเนี่ยชั้นสองครึ่ง
ไป
อ๋อไม่พูดก่อนค่อยพูดก่อนใช่ไหม
พูดไม่ออกแล้ว
โอเค
ในที่สุด เราก็เห็นแสงสว่างแห่งธรรมนะคะ เรา มาถึงจนได้ทุกคน สวยจัง อยู่ต้นมะพร้าวเต็มเลย ลมเย็น เราขึ้นมาถึงบริเวณตรงกลางนี้แล้วนะคะ แต่มีทางขึ้นไปอีกค่ะ เป็นบันได มีที่หัวมังกรอยู่ค่ะ
<laughs> นั่นไงตัวมังกร ตัวมังกรนะครับ อยู่ด้านหน้าเรานะครับ ตัวมังกร นี่ตัวมังกร ขึ้นมาถึงแล้วครับทุกคน ข้างบนลมพัดเย็น เย็นมากครับ
เดี๋ยวเราก็จะปิดทองกันนะคะ มีพระให้เราปิดทองข้างบนนี้แล้วก็เราจะไหว้ ตามสีของวันเกิดของแต่ละคนเลยนะคะ วันเสาร์ก็สีม่วง วันอาทิตย์ก็สีแดงค่ะ เขาจะเตรียมดอกไม้ไว้ให้เนาะ ไปไหว้กันค่ะ
จะได้ไม่มีกรรมติดนะ เจ้า อริยทรัพย์สายรักอมตะเก้าตระกูลพระพุทธเจ้า มีหนึ่งเดียวในโลก เพื่อทรงพระรักอมตะคนในครอบครัวอมตะกตัญญูพ่อแม่พระอรหันต์ซึ่งกันและกันให้พระเจ้าเป็นผู้สืบทอด
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ เป็นเศียรมังกรนะคะ ขึ้นไปอีกนิดเดียวค่ะ ทุกคนไปผูกผ้ากับเอาพวงมาลัยไปไหว้กัน โอ้สูง
ชมบรรยากาศไปเลยครับทุกคน นี่ นี่เป็นบันได ทางขึ้นก็มาสะดวกนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมา เห็นในคลิปเราแล้ว แล้วเฮ้ย ไอ้พวกนี้ไปที่ไหนกัน เพื่อนๆ search ดูใน Google ได้เลยครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขี่มาตาม Google ได้เลย
เหนื่อยนั่งก่อนนะคะ หายเหนื่อยแล้วก็เรียนสามรอบจ้า หายเหนื่อยแล้วก็เรียนสามรอบจ้า
เดี๋ยวเราก็จะเดินวนขอพรสามรอบนะคะ
ไปลูกไปเดินก่อนเดินสามรอบก่อน
นี่ครับผมเป็น
เดินสามรอบแล้วก็ค่อยถวายบุญ
ขอโชคขอลาภขอเงินขอทองขอให้เราสุขภาพแข็งแรงมีชีวิตการงานที่ดีด้วยเถิดสาธุ ขอพรแล้วก็มัดเชือกแดงเขาเรียกว่าอะไรผ้าแดงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ของทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขมีประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สาธุ
สาธุครับผม นำดอกไม้ไปวาง
มังกรข้างบนค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายจากมุมด้านล่าง ใหญ่มากครับเพื่อนๆ
ขอพรให้พรจากจากขอความจากการงานการเงินมีโชคมีลาภร่างกายแข็งแรง ขอเอานะ ตกที่รอบนอก น้ำก็บูชาน้ำมนต์ได้นะบูชาน้ำมนต์แล้วก็บูชาใส่เข้าไป
แม่ชีบอกว่าข้างบนมีปู่ยิ้มนะคะ ให้ขึ้นมาทำทำบุญกับปู่ยิ้มได้ท่านนั่งยิ้มอยู่นะคะ
ท่านนั่งยิ้มอยู่นะครับ นี่ครับนั่งยิ้มอยู่จริงๆด้วยนะครับ
เราจะได้ท้องใหญ่ๆเหมือนท่านค่ะ
<laughs> นี่ครับปู่ยิ้มครับปู่ยิ้ม
สำหรับการมาเที่ยววัดสามพรานของเรา สำหรับการมาเที่ยววัดสามพรานของเราวันนี้นะคะ มาชมมังกรนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าไงก็มาทำบุญมาเที่ยวมาหาอะไรอร่อยๆในนครปฐมกินกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับผม
I feel nauseous, believe me.
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน ใหม่คลิปต่อไปครับ
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down.
สบายสบายเดินกลับไปเบาๆ
<laughs> ขาลงครับชิวชิว ชิวชิวครับทุกคนขาลง